ตอนที่ สิบเก้า ขึ้นสู่ปรมาจารย์หมื่นสำแดง จี้หนิงและมู่จื่อซัวทยอยสร้างพันธะครอบครองสมบัติวิเศษ เก็บของที่ค้นได้จากร่างของปรมาจารย์หมื่นสำแดงที่เสียชีวิตทั้งสี่จนครบ พวกมันมีสมบัติเยอะจัง มู่จื่อซัวกล่าว จี้หนิงหัวเราะให้กับท่าทีของเขา ผลประโยชน์ที่ได้รับจากการสังหารผู้ฝึกฝนคนหนึ่งย่อมเหนือกว่าสังหารสัตว์อสูรตนหนึ่ง โดยไม่ต้องสงสัย ควรทราบว่าผู้ฝึกฝนส่วนใหญ่ ล้วนพกพาสมบัติวิเศษอันล้ำค่าติดตัวไว้ตลอดเวลา เนื่องจากพวกมันล้วนมั่นใจว่าผู้ที่สามารถพิทักษ์ปกป้องสมบัติเหล่านั้นได้ดีที่สุด ก็คือตัวของมันเอง หรือหากจะมีวันใดที่พลาดพลั้งตกตาย และต้องสูญเสียสมบัติทั้งหมดไป ก็ไม่ได้เสียหายอะไร เพราะถึงยังไง พวกมันก็ไม่อาจนำสิ่งใดติดตัวลงสู่ปรภพได้อยู่แล้ว แต่สัตว์อสูรนั้นกลับต่างออกไปต่อให้เป็นพวกที่ชื่นชอบแข่นฆ่าสังหารผู้ฝึกฝนชาวมนุษย์ พวกมันก็จะนำเอาสิ่งของที่ปล้นชิงมาได้ ไปแลกเปลี่ยนเป็นแก่นธาตุหลอมเหลว หรือสมบัติวิเศษที่จำเป็นแล้วนำมาใช้บำเพ็ญเพียรจนหมดสิ้น จี้หนิงและมู่จื่อซัวจึงแทบมิได้รับสิ่งใดจากการสังหารสัตว์อสูรระดับหมื่นดาราร่วมสำแดงทั้งสามตนก่อนหน้านี้เลย เป่ยเหอโจว ซูม่านฉวน หนงซานจี้เหอ มู่จื่อซัวทบทวนรายชื่อของศัตรูผู้ล่วงลับ สิ่งที่พวกมันพกนำติดตัวล้วนเป็นสมบัติวิเศษอันล้ำค่า กระบี่บินของเป่ยเหอโจว ยิ่งเป็นสมบัติวิเศษอันดับพิภพขั้นสูงทั้งเก้าเล่ม อย่างนั้นจึงสมเหตุสมผล จี้หนิงกล่าวสนับสนุน พวกมันแต่ละคนล้วนเป็นปรมาจารย์หมื่นสำแดงที่มีชื่อเสียง สมบัติวิเศษในครอบครองถึงได้ดูธรรมดา เปรียบเทียบกันแล้ว สมบัติวิเศษที่เขาได้รับเมื่อครั้งกำราบปรมาจารย์สู้หลี่ ซึ่งเป็นปรมาจารย์หมื่นสำแดงระดับล่าง คือ สมบัติวิเศษอันดับพิภพขั้นกลางเพียงสองชิ้นเท่านั้น ยกสมบัติวิเศษอันดับมนุษย์ไว้ไม่ต้องพูดถึง ตอนนี้พวกเราได้ครอบครองสมบัติวิเศษอันดับพิภพทั้งสิ้น สามสิบสาม ชิ้น มูลค่าโดยรวมสมควรเทียบเท่ากับแก่นธาตุหลอมเหลว หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม นอกจากนี้ยังมีสิ่งของจำพวกผนึกแห่งเต๋า ชุดค่ายกลโอสถ ฟื้นฟูพลังปราณ และแก่นธาตุหลอมเหลวอีกถึง เก้าร้อย กิโลกรัม ข้าเห็นว่าศิษย์พี่ ท่านควรถือโอกาสนี้ ใช้แก่นธาตุหลอมเหลวเหล่านี้ ทะลวงผ่านระดับตำหนักม่วงขึ้นสู่หมื่นดาราร่วมสำแดง ตอนเป็นสาวกตำหนักม่วง ขั้นสูงสุด ท่านยังร้ายกาจถึงเพียงนี้ หากก้าวขึ้นเป็นปรมาจารย์หมื่นสำแดงพลังของท่านจะน่าสะพรึงกลัวถึงเพียงไหนข้าแทบไม่อาจอดใจรอคอยที่จะได้เห็นแล้วมู่จื่อซัวกล่าวหวานล้อมอย่างอารมณ์ดี ทว่าจี้หนิงยังคงไม่เห็นด้วยข้ากลับไม่ได้ร้อนรุ่มถึงเพียงนั้น อย่าว่าแต่ตัวเจ้าเองใหญ่มิใช่ต้องการเพิ่มพูนระดับการฝึกปรือขึ้นไปอีกเช่นกันเหรอ มู่จื่อซัวส่ายหน้าเป็นการปฏิเสธ ต่อให้ข้าใช้แก่นธาตุหลอมเหลวทั้งเก้าร้อยกิโลกรัมจนหมดสิ้นก็ยังไม่แน่ว่าจะสามารถทะลวงขึ้นไปอีกระดับได้จี้หนิงชะงักไปชั่วครู่ก่อนนพยักหน้าเห็นด้วยการที่ผู้ฝึกฝนจะก้าวรุดหน้าขึ้นไปในแต่ละระดับขั้นนั้น ปริมาณธาตุธรรมชาติที่ต้องใช้ก็ยิ่งสูงขึ้นเป็นทบเท่าทวีคูณ ยกตัวอย่างเช่นผู้ที่ต้องการแก่นธาตุหลอมเหลวเพียงห้าร้อยกิโลกรัมในการเลื่อนระดับจากสาวกตำหนักม่วงขั้นต้นขึ้นเป็นปรมาจารย์หมื่นสำแดงขั้นต้น อาจต้องใช้แก่นธาตุหลอมเหลวถึงหลายหมื่นกิโลกรัมในการจะเลื่อนระดับต่อไปสู่นักพรตแห่งจักรวาลแรกกำเนิดขั้นต้น และหลังจากนั้นมันอาจต้องใช้แก่นธาตุหลอมเหลวในปริมาณหลายแสนถึงหลายล้านกิโลกรัมเพื่อที่จะเลื่อนขึ้นเป็นผู้อมตะพสุธาขั้นต้น แต่แก่นธาตุหลอมเหลวนับแสนนับล้านกิโลกรัมถือเป็นปริมาณที่มากมายมหาศาลถึงเพียงไหนกัน กระทั่งชนชั้นผู้อมตะก็ยังไม่มีทรัพย์สมบัติในครอบครองมากมายถึงเพียงนั้น ด้วยเหตุนี้ต่อให้เป็นค่ายสำนักชั้นแนวหน้าก็ยังจำกัดการทุ่มเทใช้แก่นธาตุหลอมเหลวในการเลื่อนระดับเอาไว้ที่สาวกตำหนักม่วงเท่านั้น ศิษย์ในขั้นปรมาจารย์หมื่นสำแดงและนักพรตแห่งจักรวาลแรกกำเนิดจะต้องขวนขวายฝึกฝนและค้นหาทรัพยากรด้วยตนเองไม่จำเป็นต้องเกี่ยงกันแล้วยังคงให้ศิษย์พี่ท่านทำการเลื่อนระดับไปก่อน มู่จื่อซัวกล่าวอย่างหนักแน่นยามเมื่อท่านเลื่อนระดับขึ้นเป็นปรมาจารย์หมื่นสำแดงความสามารถในการดึงดูดพลังธาตุธรรมชาติก็จะพัฒนาเพิ่มขึ้นไปอีกหลายเท่า เมื่อถึงเวลานั้นเพียงปีเดียวของการมุ่งมั่นฝึกฝนก็เทียบได้กับการดึงดูดแก่นธาตุหลอมเหลวหลายร้อยกิโลกรัมตกลงตามนั้นจี้หนิงเห็นคล้อยตามเขาในที่สุด ข้าจะรับแก่นธาตุหลอมเหลวเหล่านี้เอาไว้ แต่เจ้าต้องรับสมบัติวิเศษที่เหลือทั้งหมดไปทุกประการล้วนกระทำตามข้อเสนอของท่านมู่จื่อซัวรีบรับคำด้วยความยินดีส่วนจี้หนิงได้แต่จดจำจิตใจอันกว้างขวางของอีกฝ่ายเอาไว้ คนทั้งสองล้วนทราบแน่แก่ใจว่า หากพิจารณาเพียงด้านมูลค่ามู่จื่อซัวคล้ายเป็นฝ่ายได้เปรียบอยู่บ้าง แต่นั่นตั้งอยู่บนเงื่อนไขที่ว่ามันต้องรักษาชีวิตกลับออกไปจากเทือกเขาจองจำให้ได้ก่อน ค่อยสามารถขายสมบัติวิเศษเหล่านั้นที่โลกภายนอก ไม่เช่นนั้นท่ามกลางดินแดนร้างแห่งนี้ ต่อให้ครอบครองสมบัติหลายสิบชิ้น แล้วยังจะมีประโยชน์อันใด สุดท้ายผู้ที่ได้เปรียบอย่างแท้จริง จึงยังคงเป็นจี้หนิง ในที่สุดสมบัติที่ได้มาก็ถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน แก่นธาตุหลอมเหลว เก้าร้อย กิโลกรัม เป็นของจี้หนิง สมบัติวิเศษทั้งหมดเป็นของมู่จื่อซัว ส่วนสิ่งของจำพวกผนึกแห่งเต๋า และโอสถต่างๆล้วนถูกแบ่งปันอย่างเท่าเทียม พวกเรามาถึงค่ายของหน่วยองครักษ์มังกรวรุณแล้ว จี้หนิงที่ยืนหยัดอยู่บนหัวเรือ จ้องมองผ่านหมู่เมฆลงสู่พื้นที่อันกว้างขวางเบื้องหน้า หลังจากที่ส่งมอบผู้คนเหล่านี้ให้แก่หน่วยองครักษ์ พวกเราค่อยค้นหาสถานที่อันเหมาะสม เพื่อดึงดูดแก่นธาตุหลอมเหลวกัน ตกลง สาขาของหน่วยองครักษ์มังกรวรุณแห่งเทือกเขา จองจำตั้งอยู่บนยอดเขาสูงเสียดฟ้า หมู่ตึกมากมาย ตั้งเรียงรายอยู่ทั่วพื้นที่ ทั้งยังมีสมาชิกของหน่วยจำนวนไม่น้อย อาศัยอยู่ที่นี่ เรือใหญ่หัวมังกรเหินบินเข้าใกล้ยอดเขาไปทุกขณะ ผู้ที่มาจงรีบหันหัวเรือกลับไปเดี๋ยวนี้ ชายชราในชุดเสื้อคลุมสีดำปรากฏขึ้นกลางอากาศ ขวางเส้นทางของเรือเหาะที่มุ่งหน้าเข้าหายอดเขาไว้ พลางตวาดด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าว พวกเจ้าทั้งสองล้วนเป็นผู้เข้าร่วมการทดสอบเข้าสู่หน่วยองครักษ์มังกรวรุณ หากล่วงล้ำเข้าใกล้อาณาเขตของที่ตั้งสาขามากกว่านี้ จะถูกตัดสิทธิ์จากการทดสอบทันที เมื่อรับรู้ถึงรัศมีแห่งพลังที่ไม่ด้อยไปกว่านักพรตแห่งจักรวาลแรกกำเนิดคนใดในสำนักเซียนขาวดำจากร่างของชายชรา จี้หนิง และมู่จื่อซัวต่างก็รีบแสดงความเคารพ ขอน้อมคำนับผู้อาวุโส ไม่จำเป็นพวกเจ้ารีบย้อนกลับไปได้แล้ว ชายชราเสื้อคลุมดำโบกมือเป็นเชิงขับไล่ จี้หนิงรีบกล่าวว่า เรียนท่านผู้อาวุโส พวกเราไม่ได้คิดบากหน้ามาหลบซ่อน หรือขอรับความคุ้มครองแต่อย่างใด เพียงแต่ก่อนหน้านี้ตอนที่สังหารสัตว์อสูรระดับหมื่นดาราร่วมสำแดง พวกเราได้พบเห็นมนุษย์จำนวนมาก ถูกกักขังเยี่ยงปศุสัตว์ จึงได้ขนย้ายพวกมันมาเพื่อขอความเมตตาจากหน่วยองครักษ์มังกรวรุณ เรื่องราวเมื่อถูกบอกเล่าออกจากปาก แม้แต่ชายชราเสื้อคลุมดำก็ยังรับฟังจนบังเกิดโทสะขึ้น สัตว์อสูรบัดซบเหล่านั้นช่างไม่รู้จักดีชั่วนัก นำผู้คนเหล่านั้นออกมาพบข้า ขณะกล่าววาจาสายตาของเขาที่จ้องมองจี้หนิง และมู่จื่อซัวคล้ายแปรเปลี่ยนเป็นอ่อนโยนลงทันที น้อมรับคำสั่ง จี้หนิง และมู่จื่อซัวเปล่งเสียงรับคำ แล้วเปิดประตูห้องท้องเรือออก เผยให้เห็นเหล่าทาสชายหญิงที่กำลังดื่มกินอยู่ภายใน เมื่อพบเห็นเหล่าผู้คนที่มีเพียงใบไม้ปกปิดร่างกายตลอดจนแววตาอันแตกตื่นหวาดกลัวต่อบุคคลแปลกหน้าของพวกเขา ชายชราก็ทำได้เพียงทอดถอนใจด้วยความสมเพชเวทนา หลังจากที่ผ่านการใช้ชีวิตเยี่ยงสัตว์เดรัจฉานมาหลายชั่วคน นอกจากเหล่าทารกที่ยังไร้เดียงสาเพียงไม่กี่คนแล้ว คงไม่มีทางใดที่จะรักษาเยียวยาพวกเขาได้อีก อย่างไรก็ตามเมื่อชะตาลิขิตให้พวกเขาเดินทางมาถึงที่นี่ได้ ก็ย่อมถือเป็นภาระของหน่วยองครักษ์มังกรวรุณ ที่จะต้องปกป้องคุ้มครองพวกเขาสืบไป จงส่งมอบผู้คนเหล่านี้ให้แก่ข้าแล้ว กลับไปทำการทดสอบต่อได้ เมื่อครบกำหนดสามเดือนค่อยกลับมาที่นี่อีกครั้งนะ ขอบคุณมาก ท่านผู้อาวุโส ชายหนุ่มทั้งสองต่างบังเกิดความโล่งใจสุดพรรณนา นี่ถือเป็นบทสรุปที่ดีที่สุดเท่าที่พวกมันจะสามารถคาดหวังได้แล้ว ไม่ทราบว่าอนาคตของพวกเขาจะเป็นเช่นไรต่อไปเหรอ มู่จื่อซัวกล่าวด้วยความรู้สึกอันลึกซึ้ง ขณะที่มองดู เทียวหวา และกลุ่มคนทั้งหมดก้าวเดินตามชายชราเสื้อคลุมดำจากไป เด็กน้อยจ้องมองใบหน้าของผู้มีพระคุณทั้งสอง ไม่วางตาราวกับต้องการจะจารึกภาพเอาไว้ในหัวใจตลอดไป มนุษย์แต่ละคนย่อมมีเส้นทางเดินเป็นของตนเอง พวกเราก็เช่นกัน จี้หนิงกล่าวตอบ ยังคงต้องออกเดินทางต่อสินะ ใช่แล้วล่ะ เรือหัวมังกรบ่ายหน้าออกจากที่ตั้งของหน่วยองครักษ์มังกรวรุณ และมุ่งหน้าเข้าสู่ส่วนลึกของดินแดนร้างแห่งเทือกเขาจองจำอีกครั้ง ยามเมื่อราตรีหมุนเวียนมาถึงจี้หนิง และมู่จื่อซัวก็ค้นพบถ้ำลึกแห่งหนึ่งบนภูเขาอันรกร้าง ซึ่งปราศจากร่องรอยของสัตว์อสูร ทั้งสองร่วมกันจัดตั้งค่ายกลอันแข็งแกร่งขึ้นภายในถ้ำ ซึ่งมีตาน้ำใต้ดินไหลผ่านแห่งนั้น มู่จื่อซัวยังลงมือติดตั้งเครื่องกลไก และกับดักเพิ่มเติมด้วยตนเองอีกหลายจุด ศิษย์พี่โปรดทำการเลื่อนระดับได้อย่างวางใจ ข้าจะไม่ปล่อยให้มดแมลงแม้แต่ตัวเดียวคืบคลานผ่านไปได้ มู่จือซัวกล่าวอย่างร่าเริง ต้องรบกวนศิษย์น้องออกศึกด้วยตนเอง จี้หนิงแซงแสดงคารวะพร้อมกับเปล่งเสียงหัวเราะ หลังจากที่ใช้กระบี่อุดรทมิฬอันคมกล้าถากหินใหญ่จนราบเรียบ เขาจัดวางขวดหยก ซึ่งบรรจุแก่นธาตุหลอมเหลวทั้ง เก้าร้อย กิโลกรัม ไว้ตรงหน้าแล้วทรุดลงนั่งขัดสมาธิสลัดความคิดฟุ้งซ่านทุกประการออกไป จี้หนิงเผยอริมฝีปาก สูดลมหายใจพร้อมกับดึงดูดแก่นธาตุหลอมเหลวเข้าสู่ตำหนักม่วงภายในร่าง ตำหนักม่วงทั้งหลังสั่นสะเทือน ปั่นป่วนขึ้นมาอีกครั้ง พลังปราณบริสุทธิ์ปะทุออกมาจากตาน้ำขนาดมหึมาที่เบื้องล่าง ส่งผลให้ทะเลสาบแห่งตำหนักม่วงขยายขนาดออกไปทุกทิศทุกทาง ห้าสิบ กิโลกรัม หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม สามร้อย กิโลกรัม จี้หนิงดูดซับแก่นธาตุหลอมเหลวต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง ก่อนหน้านี้ตอนที่ฝึกฝีมือภายในสำนักเซียนขาวดำ ข้าได้ดึงดูดแก่นธาตุหลอมเหลวประมาณ สี่ร้อย กิโลกรัมเข้าไว้ในร่าง ส่วนการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องตลอด สาม ปีที่ผ่านมา สมควรมีค่าเท่ากับการดึงดูดแก่นธาตุหลอมเหลวอีกประมาณ หนึ่งร้อย กิโลกรัม ดังนั้นตำหนักม่วงในร่างของข้าตอนนี้นับว่าสะสมพลังปราณที่มีปริมาณเทียบเท่ากับแก่นธาตุหลอมเหลวถึง ห้าร้อย กิโลกรัม แล้วจี้หนิงครุ่นคิดกับตนเอง แต่ที่น่าเหลือเชื่อคือแม้ตอนนี้จะดึงดูดเพิ่มเข้าไปอีก สามร้อย กิโลกรัม ตำหนักม่วงของข้าก็ยังคงขยายออกไปได้อีก สามร้อยห้าสิบ กิโลกรัม สี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ตำหนักม่วงของจี้หนิงลึกล้ำกว้างขวางขึ้นไปทุกขณะ ก่อนหน้านี้ท่านอาจารย์เคยกล่าวว่าข้าอาจต้องใช้แก่นธาตุหลอมเหลวประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน กิโลกรัม แต่ตอนนี้ข้าใช้ไปรวมทั้งสิ้นเกินกว่า หนึ่งพัน กิโลกรัมแล้ว ช่างน่าสนใจนักว่าตำหนักม่วงในร่างของข้าจะขยายไปได้ถึงแค่ไหนกันแน่ จี้หนิงทำการดึงดูดแก่นธาตุหลอมเหลวต่อไป โดยปราศจากความลังเล ในที่สุดอัตราการขยายตัวของตำหนักม่วงในร่างเขาก็เริ่มชะลอตัวลง ช่องว่างแห่งมิติที่ห้อมล้อมทะเลสาบเอาไว้ เริ่มบังเกิดแรงดีด สะท้อนกลับมา ทำให้การขยายตัวมิอาจทำได้โดยง่ายอีกต่อไป ชั่วครู่ให้หลังเสียงคำรามก็ดังสะท้านขึ้นมาจากห้วงลึก ตำหนักม่วงของจี้หนิงหยุดยั้งการขยายตัวในที่สุด จากแรกเริ่มจนถึงบัดนี้ เขาใช้แก่นธาตุหลอมเหลวไปทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ในที่สุดข้าก็บรรลุระดับตำหนักม่วงขั้นสูงสุดแล้ว เหลือเพียงการเลื่อนระดับขึ้นเป็นปรมาจารย์หมื่นสำแดงเท่านั้น จี้หนิงพยักหน้าด้วยความพึงพอใจ เมื่อสามปีก่อน แม้ระดับความรู้แจ้งของเขาจะลึกซึ้งเพียงพอ แต่เขาเลือกตัดสินใจที่จะยังไม่เลื่อนระดับ เพราะต้องการให้ตำหนักม่วงของตนขยายขนาดอย่างเต็มที่ก่อน และบัดนี้วันเวลาแห่งการอดทนรอคอยได้สิ้นสุดลงแล้ว จี้หนิงนึกทบทวนขั้นตอนการเลื่อนระดับการฝึกปรือที่ระบุไว้ในเคล็ดวิชาต้นกระแสธาราด้วยความระมัดระวัง จากนั้นตำหนักม่วงของเขาก็เริ่มบังเกิดความเปลี่ยนแปลง